ตำเส้นยอค่ะทุกคนผงชูรสค่ะ เผ็ดๆเลยนะคะ ระวังพริกกระเด็นเข้าตานะคะทุกคน มะเขือเทศค่ะทุกคน ว้ายระวังมะเขือเทศกระเด็นเข้าตานะคะทุกคน ถั่วฝักยาวค่ะ มะนาวค่ะทุกคน รสจัดๆเลยนะคะ ปลาร้าสูตรเข้มข้นทางร้านค่ะ น้ำเชื่อมสูตรผีบอกค่ะ ตำลงตำไปเลยค่ะทุกคน เส้นยอค่ะทุกคน โขลกลงไปเลยนะคะทุกคน